โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาช้าเนาะ ได้ยินเสียงชัดกันไหมเอ่ย พอดีแก้ปรับปรับหลายอย่างเยอะมากเลย เพราะว่า วันนี้เข้า ล็อกอินไม่ได้ เล่นเกมไม่ได้ มันตัด อ่าเซิร์ฟ พี เอส เอ็น มันล่ม แล้วแบมก็เลยต้องลบ user ออกแล้วก็ลงใหม่ แก้แบบ แทบจะล้างเครื่อง <laughs> กว่าจะเล่นได้รออย่างนาน ก็เลยมาช้าเลย อืม เดี๋ยวจะสรุป patch ก่อนเนาะ เหมือนเดิมสรุป patch แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะไป awk Hashashin เย่ บอสจะเกิด อีกอีกครึ่งชั่วโมง อีกสี่สิบห้านาทีเหรอ อีกสิบห้านาทีสิ ใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับครับผม จริงๆมันควรจะเป็นวันที่แบมแบบ happy มีความสุขดีใจมาก คือต่อให้ awake ไม่ติดแบมก็ไม่เสียใจนะ เพราะแบบในที่สุดมา tier เก้าก็มาแล้ว จะได้เล่นแล้ว จะได้ขี่ม้าแล้ว จะได้ awake มาแล้ว ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ late มาสองสามชั่วโมงหลังเซิร์ฟเปิด แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบ fail มาก ฉันอยากเล่นขาดใจตาย เซิร์ฟเปิดสี่โมงเย็นได้เล่นหกโมง จะบ้าตาย แบบหัวร้อน หัวอุ่น อาละวาด งอแง <laughs> จริงๆอยากไปเล่นกับเพื่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เขา เอ่อ มันมีนี่มาให้ใหม่เนาะ เป็น เขาเรียกอะไรอะตัวละครเซิร์ฟ พี ซี เขาเรียกตัวละครพรีเมียมใช่ไหมเนี่ย Trial Character เป็นตัวละครไว้แบบเอาไว้ลอง test ว่าเราแบบ อยากลองอยากเล่นคลาสเนี้ยแต่แบบไม่รู้ว่ามันดีไหมเราก็สามารถสร้างตัวละครอันนั้นแล้วไปลองได้ จะสามารถลองเล่นใน Battle Arena หรือใน Red Battlefield ได้ อ่าเอาไว้ก่อนลืมลืมต้อง <laughs> อ่าน notepad ใช่ไหม มามา Notepad จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะ Notepad นะ เพราะว่า เอ่อแค่แค่ม้ากับ โฮยฮาราซินก็ หนักเอาเรื่องละสำหรับเครื่องนี้ นะ ก็สำหรับอัปเดตสัปดาห์นี้ จริงๆมันเป็นของสัปดาห์ที่แล้ว แต่เลื่อนมาเพราะว่าที่ที่เราบอกว่า มันมีปัญหาเป็นปัญหาจากภายนอก ไม่รู้ปัญหาอะไรไหมเขาไม่ได้บอกก็บอกว่ามีปัญหาไม่สามารถอัปเดตได้ก็เลยต้องเลื่อนเป็นอัปเดตอาทิตย์นี้ มีอะไรบ้างก็จะมี Hashashin Awaken Awakening ก็เราสามารถ Awake พี่ Hashashin ของเราได้แล้ว Dream Horse Aduanat ม้า tier เก้าเข้าแล้ว แต่ว่าจะเข้ามาเฉพาะเอ่ออดูนาสก่อนอ่ะอดูนาสก็คือตัวที่เป็นเพกาซัสค่ะ มันไม่ใช่บินได้นะ มันมันเป็นการร่อนไม่ใช่บิน อ่า มาร่อนได้ มีเพิ่ม Arena of Asha ประตูแห่งอาชามาแล้ว ประตูแห่งอาชาก็เป็นเหมือนกับสนามรบไว้ไว้ไว้ให้เราไปประลองเล่นกันนะสร้างห้องไป ประลองกันเล่นได้ อืม ไม่มีรางวัลอะไรนะ เหมือนแบบไว้ให้เราจัดทัวร์นาเมนต์เล่นกันขำๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ใครจะเป็นแบบเซียนแต่ละคลาสอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไปเล่นกัน ณ ตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรของ Official ที่เขาจัดนะ เกี่ยวกับของประตูอาชา อืม ตอนนี้ก็จะมีแต่ถ้าเราจะเล่นไปเล่นกันเองอะไรอย่างนี้ นี่ Trial Character นี่แหละก็คือ เป็นตัวละครที่เอาไว้ให้เราลองทดลองเล่น สามารถเล่นได้ใน Battle Arena และ Red Battlefield สิ่งที่จะได้ถ้าเราสร้าง เอ่อ คือ คือเขาก็จะมีของอำนวยความสะดวกให้ ตัวละครจะสตาร์ทที่เลเวล หกสิบ สำหรับ Trial Character แล้วก็จะได้ Skill Point มา สี่พัน แต้ม แล้วก็จะมีเซตเกียร์สำหรับตัวทดลองนี้ไว้ให้เราสามารถไปรับได้ใน Battle Arena ก็ไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ได้ราคาไม่ได้แพงก็คือแบบเอาให้ให้เราลอง มันก็จะมีหลากหลายเซตให้เราเลือกให้เราได้ทดลองใช้ ใช้ได้แค่เฉพาะใน Battle Arena และใน Red Battlefield แล้วก็ตัวอาชาเท่านั้น ไม่สามารถเอามาเล่นในเซิร์ฟปกติได้ ไม่งั้นจะโกงเกินไปเนาะ มีทุกคลาสยกเว้น Hashashin Hashashin เหมือนกับรู้สึกว่าจะยังไม่ไม่เสร็จ เขายังไม่ได้ใส่ลงไปในส่วนนี้ก็เลย ยังไม่เรียบร้อยเนาะเป็นคัดตัวละครใหม่ Black Spirit Safe อ่าอันนี้ก็คือพวก อย่างแบมได้พูดไปหรือยังเนาะก็คือ พวกรางวัล login ต่างๆ รางวัล login รางวัลกิจกรรมเงินรายวันที่เราต้องได้อะมันก็จะไม่แยกกระจายกันไปอยู่ในซองจดหมายหรืออะไรแล้ว เขาก็จะไปอยู่ใน Black Spirit Safe Black Spirit Safe เนี่ยก็จะอยู่เข้าได้จากในเมนูหรือว่านั่งในลิงเมนูก็ได้ เราก็จะไปกดรับได้ที่เดียวเข้าไปตรง Black Spirit Safe แล้วก็ กดรับทุกไอเทมจากตรงนั้นได้เลย ไม่ต้องเข้าหลายทีเสียเวลา ไม่ต้องกดซองจดหมายอะไรอย่างนี้ Horse Gear อ่าตอนนี้ก็คือเพิ่มกรังเวีย เอ่อเซิร์ฟไทยเขาเรียกกรังเวเนาะกรังเวกรังเบอืม กรังเวียเกียร์มาแล้ว เป็นเกียร์สีฟ้าสำหรับม้าเรียบก็เหมือนเป็นของบอสอะเนาะอืมแล้วก็จะมีมันมีของของช้างด้วยแบมลืมชื่อละของช้างเกียร์สีฟ้าก็เข้าอ่านี่ไงมูจิก้าเกียร์มูจิก้าเกียร์ กลางเวียกับมูจิก้าเกียร์เข้าแล้ว สามารถ craft ได้ในดีกันแล้วก็ใน เอ่อโซนเอ่อฟาร์มาสโตนเทลอ่ามีสองที ปั้นตืดตืดตืดเหมือนจะไม่ได้ปรับเยอะแต่ว่ามีวอลคีรีที่โดนยาวเหยียดเลย ขออนุญาตข้ามนะคะ ต่อไป Item Change อ่า ปรับ ไอเทมอะไรบ้างเนี่ยมาดูสิ อ่า clean up the text อ่าเหมือนไม่มีอะไรมากเนาะตรงนี้ปรับ พวกที่เป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แก้ไขพวกคำอธิบายไอเทมให้มัน เข้าใจมากขึ้นเฉยๆอืม เพิ่มคำยืนยันเวลากดใช้คูปองไม่มีอะไรเนาะ เพิ่มคำอธิบายตืดตืดตืด ปรับราคา Red Spirit Crystal มีแค่อ้อรอบนี้ปรับราคาแค่แค่นี้ฮะ นอกนั้นนอกนั้นก็คือเหมือนเดิม อืม Quest กับความรู้ Quest and Knowledge Change เหมือนจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นหลังจบ quest เอ่อ Witch Hunting Witch Hunting นี่ quest อะไรอะ quest ฝั่งไอ้นี่เนาะคาฟิออน ใช่จบ quest คาฟิออน เขาจะปรับให้ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะขึ้น จะได้แบบปั๊มเวลง่ายง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นใหม่ตัวละครใหม่ แล้วก็ <laughs> ปรับกล่องทูวาล่าที่ได้เป็นรางวัล เพราะว่า กล่องทูวาล่าเราไม่มีเซิร์ฟ season เราจะยังไม่สามารถใช้เกียร์ที่เป็นทูวาล่าได้ ทูวาล่าเนี่ยมันเฉพาะตัวละคร season เท่านั้น ตัวละครธรรมดาจะไม่สามารถใช้ได้เลย ดังนั้นเขาก็จะทำการลบกล่องทูวาล่าทิ้ง ใครที่มีกล่องทูวาล่าเขาจะลบทิ้ง แล้วเขาก็จะให้เงินหนึ่งแสนเข้ามาในกระเป๋า อ่า เข้ามาในซองจดหมายแทน อืม เพื่อเป็นการชดเชยให้เรา ส่วนใครที่ลบลบกล่องทิ้งไปแล้วไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วลบไปแล้วก็ยังได้เงินเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะได้เงินเข้าไปใน mailbox ก็เดี๋ยวรอเช็ค mailbox ได้ แล้วก็มีการเพิ่มโยนา fragment เข้ามาเป็นรางวัลสำหรับ quest ในวาเลนเซีย อ่า แค่นี้ มันก็ลืมเช็คเสียงตัวเองเลยนะว่ามันได้ยินไหมถามว่าได้ยินไหมแล้วก็ไม่มาเช็คตายจริง ได้ยินไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงเบามากเลยนะ เสียงเบามากจริง โอเคค่ะ แล้วก็ อันนี้รู้สึกจะเป็น quest ที่เพิ่มมาเนาะ อาร์คมาน เหมือง ซันเฟอร์ ฮิสเทีย แล้วก็พิลาคูมีเพิ่ม quest ปรับเพิ่ม quest อ่า แล้วก็ quest ต่อไปนี้จะเป็น quest ที่ทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อตระกูล ไม่ใช่ต่อตัวละคร พวกนี้จะเป็นแบบ ทำได้ครั้งเดียว เราจะไม่สามารถทำได้อีกเลย ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน สร้างตัวละครมาใหม่ก็ตาม อืม แฮ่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 อะไรคุณบอม สวัสดีครับ ปรับเปลี่ยน quest อื่นๆ quest อื่นๆ รู้สึกจะแค่ ปรับนิดหน่อยเนาะ You can now gain knowledge สามารถได้รับความรู้จากการคุยกับตัวละครตัวนี้ เอ้ย remove อ๋อ อ่า ที่เหลือเหมือนจะเป็นการแก้พวก dialogue คำพูดที่อยู่ใน quest เฉยๆ ที่ได้ความรู้อะไรต่างๆเนาะ ยู ไอ change ก็แก้ไข dialogue เวลารับ quest อืม Selling rank will now be displayed on the ranking page for all to see แปลว่าอะไรอ่ะ มันก็โชว์ รู้สึกมันก็โชว์มานานแล้วนี่ Selling rank ทำไมถึงบอกว่าเพิ่งเพิ่มวะ อ๋อ เขาบอกว่าสามารถดูรายละเอียดได้แล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปิดไปเช็คดูเนาะ อืม คำ อ่า ยู ไอ อื่นๆ แก้บั๊ก แล้วก็ Now discard item หมดละ น่าจะหมดแล้วประมาณนี้สำหรับแผนไหนเดี๋ยวดูแป๊บนึง เขาบอกว่าดูเช็ค detail ได้แล้วเหรอ มันก็มีแต่ introduction นี่ เราเราสงสัยมากว่าเขาเขาแบบ <laughs> ปรับเพิ่มอะไรมาเหรอ เนี่ย หน้านี้มันก็มีอยู่แล้วอะ อืม แพ้อะไร อืม คิดว่าแพ้ฝุ่นนะคะ ที่ไม่สบายที่เมื่อเมื่อวานไปหาหมอ อืม เป็นมันเป็นเหมือนผื่นขึ้นอะ ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นที่มือที่ขา ไม่ใช่ไข้เลือดออกเลย โชคดีไป คันๆยิบยิบเลย อ่ะ ต่อมามาดูอีเวนต์กันว่า อีเวนต์ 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 มีอะไรบ้าง อีเวนต์เยอะนะ Call to Arm อ้อ อันนี้มาแล้ว ตารางล็อกอินของเดือนนี้ ตารางล็อกอินเดือนนี้มาแล้วจ้า มา ผมชอบรูปไอคอน รูป รูปแบนเนอร์ พวกนี้มากเลย มาดูน่ารักมากเลยอะ <laughs> อืม แจกแค่นี้เหรอ โอ๊ย <laughs> นี่ไม่มี ไม่ ไม่ต้องดู ไม่ต้องสรุปอะไรหรอก มีแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็น Awake ของ Hashashin อีเวนต์เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน แปลว่าวันที่ สิบหก กันยายนก็จะเป็นการอัปเดตครั้งต่อไปเนาะ อ่า มีความเป็นว่าจะเป็นการอัปเดตครั้งต่อไป ถ้าเราทำการ Awake Hashashin ทำ quest Awake เสร็จแล้วเราก็จะได้ Value Pack เจ็ด วัน แล้วก็ได้ ห้าสิบ เฟล ไปทำกันนะคะทุกคน ใครที่ทำสร้าง Hashashin ไว้แล้ว อย่าเพิ่งลบ เพราะว่ามันมี อีเวนต์ Awaken ตรงนี้ ถ้าเรา Awake เราจะได้ของอีกต่อหนึ่ง อาจจะไม่ได้แบบเป็นร้อยเอ็มเหมือนตอนนั้น แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรอะเนาะ ได้เฟลด้วย แล้วก็ได้ห่อแดงด้วย เอาพี่ พี่ พี่สุดหน้าแค่นี้จริงจัง หมดแล้ว อืม เจ้าม้ามาแล้ว อีเวนต์ม้าจ้า อาดัวนาดของเราเพกษัตริย์สวยเนาะสวย ระยะเวลาวันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบหก เหมือนกันเหมือนกับ Hashashin เลย อ่า อันนี้เป็นไอเทมอีเวนต์นะคะ จะมีเฉพาะในช่วงอีเวนต์เท่านั้น สาม อย่างนี้ เป็นของที่เอาไว้ใช้สำหรับ awake หมา อืม แล้วก็มันจะดีกว่าของที่เราใช้ทั่วไปที่ที่ไม่ใช่ของอีเวนต์ตรงที่ตรงนี้มันจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ ของอื่นๆอ่ะมันจะเพิ่มแค่อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะอืม ก็จะมี สาม อย่างได้แก่ Brilliant Crimson Fire Flower Fruit of Enalos แล้วก็ Mysterious Blue Conch อ่า ตัวนี้ก็ อ่า สามารถได้รับจากการฟาร์มมอน ฟาร์มมอนก็สุ่ม drop หรือ อุ้ยบอสเกิด อ่า หรือ อ่า Gathering ก็มีโอกาสได้ไอเทมอีเวนต์นี้เหมือนกัน Fishing ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ก็คือทำอะไรก็ตามก็จะมีโอกาส drop หมดเลย อ่า A Chance for Solid State Dream อันนี้ เขาสุ่มแจก เอส เอส ดี ค่ะสำหรับใครที่ Awake ม้าติด ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เขาจะสุ่ม สิบ คนจากทุก region เขาบอกว่ามี เจ็ด region หรือยังไงนี่แหละ ก็คือจะสุ่มเอาแค่ สิบ คน แล้วส่งเมลแจ้งแจ้งมาให้เราเนาะว่า เราอะ ได้รับรางวัลเป็น เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบ กิก แล้วก็แบบว้าว <laughs> กลับมาเล่นทันไหม กลับมา ทันยังอยู่ในคิวอยู่ไหม เอ๊ะ ชื่อชื่อในเกมว่าอะไรนะคะ อาจอาจจะลบไปแล้วเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเคลียร์คน เคลียร์คนออกจากกิลด์รอบใหญ่เพื่อรับเพื่อรับเพื่อนจากกิลด์มาประมาณ เจ็ดแปด คนที่มันไม่พอ แต่ว่าถ้าจะกลับมาเล่นก็เดี๋ยวรับเข้ามาใหม่อีกรอบได้อยู่ ไม่เป็นไรยังมีพื้นที่อยู่ค่ะ เดี๋ยวรับเข้ามาได้ Still a shot at glory อันนี้สำหรับคนที่ลอง Awake มาแล้วไม่ติด ก็หลังจากการอัปเดตหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เขาก็จะแจก หนึ่ง ครั้งได้คอกดอลโล Origin Zone หนึ่ง อัน เห็นเขาว่าอย่างนั้น ส่วนไอ้ Fruit of Yenalos ห้าสิบ อันน่ะจะสุ่มแจก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คนมั้ง อ๋อ เพจเองเหรอ ติดแล้วอะรู้สึกจะติดออกไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าจะกลับมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาชเดี๋ยวชวนเข้ามาได้ ต่อไปเป็นรางวัล login ค่ะ นับชั่วโมง แจก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้นะ สำหรับรางวัล login เป็นรายชั่วโมงอ่ะ เริ่มแจกตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ กันยายน login ห้าชั่วโมงได้รางวัล วันปกติวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็สามชั่วโมง แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ต้อง login ห้าชั่วโมงถึงจะได้ item ครบทุกอย่าง หมดแล้วสำหรับอีเวนต์มา ต่อไป Anniversary Gift รางวัลฉลองครบหนึ่งปี Black Desert PS สี่ Feel Like a Boss Gift มีแค่นี้ค่ะก็คือ ราคา เอ่อเขาแจกของในราคาหนึ่ง Royalty ก็คือเปิดร้าน Pearl Shop แล้วก็ไปกดซื้อ มาได้เลยสุ่มแจกของบอสหนึ่งชิ้น อ่าลุ้นเอาว่าจะได้อะไร หมดเลย จี เอ็ม Event อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ประกาศไปแล้วที่มีแจกโค้ดต่างๆ อืม ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เย่หมดแล้ว จริงๆมี Hot Time Event ด้วยนะคะ ก็เวลาเหมือนเดิมเนาะ <laughs> เอ่อ Hot Time Event ก็จะเริ่ม เอ แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกถ้าตามปกติก็คือวันธรรมดาเจ็ดชั่วโมง แล้วก็เสาร์อาทิตย์ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ แต่แบมไม่แน่ใจเรื่อง เอ่อ เวลาขอดูแป๊บหนึ่งนะ Hot Time Event เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สองกันยายน อ่าสองกันยามีปิดเซิร์ฟนะคะ ก็สองอาทิตย์หน้าเนาะสองกันยามีปิดเซิร์ฟอีกรอบนึง อืม เหมือนเดิมเลยค่ะ Hot Time Event อี เอ็กซ์ พี ธรรมดาหนึ่งร้อย skill สาม สามสิบ แล้วก็วันธรรมดาเจ็ดชั่วโมง วันหยุดยี่สิบสี่ชั่วโมง มีแค่นี้ไม่มี Hot Time คูณ drop มีแต่ Hot Time เวล จบ ปิ้ง สำหรับอัปเดตอีเวนต์แล้วก็อัป patch เดี๋ยวขอเก็บผักแป๊บนึงนะ เก็บผักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำ quest Awake Hashashin แล้วก็ปิดไลฟ์ จริงๆ อยาก Awake มาให้ดูแต่ว่าแบม Awake fail ไปละ ลองลองลอง Awake นอกรอบไปแล้ว แล้วก็ fail ไป ก็เลยไม่มีกระใจจะเล่น <laughs> เศร้าเลย โอเค สามครบแล้วนี่ แล้วก็สีฟ้าหก สอง สามสี่ห้าหกหก เซ็งอะแบบว่า กะว่าจะศูนย์ fail ศูนย์ fail awake ไม่ติดก็โอเคไม่เป็นไรไม่มีดวง เริ่มลำบากใจไม่รู้จะ เอ เอฟ เค ตกปลาหรือจะ เอ เอฟ เค วิ่งมาไว้ดีนะ เพราะว่าอยากได้ ไอ อะไรนะอยากอยากอยากได้ของอเวกมาตอนเนี้ยอยากได้ของอเวกมามาก เดี๋ยวคง เอ เอฟ เค ตกปลาค่ะทำใจยอม สละ เหรียญมาบนหัว <laughs> ป่ะเปลี่ยนตัว ไม่นะเปลี่ยนตัวแล้วมันค้างอีกแล้วอะแบมต้องปิดปิดไลฟ์อีกแล้วอะ ถ้างั้น awake Hashashin เดี๋ยวอาจจะต้องตัดนะคะเพราะว่า เวลามันค้างอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนอะมันต้องตัดอะ เซ็ง <laughs> ตัด ตัดเลยไหมอะต้องตัดแหละมันค้างละ